วันนี้ขออนุญาตมารีวิวรถเข้าใหม่สวยๆสักคันนะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็น Toyota CHR นะครับ คันนี้เป็นปี สองพันสิบแปด นะครับเลขไมล์เนี่ยเพียง สองหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นเองสำหรับท่านใดนะครับที่พลาดคันก่อนไปนะครับคันก่อนก็ยังไม่ทันลงโชว์รูมเลยนะครับเรารีวิวให้เห็นแบบนี้ลูกค้าเข้ามาจองนะครับปล่อยรถไปก่อนยังไม่ทันลงโชว์รูมนะครับ อันนี้เข้ามาใหม่แล้วนะครับสำหรับท่านใดที่พลาดคันเก่าไปนะครับมาดูคันนี้กันเลยนะครับเดี๋ยวเราพาชมรอบคันกันนะครับสำหรับคันนี้ อันนี้ตัวไฟหน้าครับเป็นไฟ Daylight นะครับ ก็จะมีตัวเซ็นเซอร์นะครับที่ด้านหน้านะครับสังเกตที่กันชนนะครับก็จะมีสองฝั่งเลยนะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็น ตัวแถบสีแดงนะครับตัดขอบมาดูสวยงามนะครับก็จะมีอยู่รอบคันเลยนะครับถึงด้านสเกิร์ตด้านข้างด้วยนะครับ กระจกมองข้างนะครับเป็นสีแดงนะครับดูหรูหรานะครับดูสวยผมว่าแล้วก็ตัวล้อแม็กนะครับเป็นแม็กเดิมๆเลยนะครับจากโรงงานนะครับตัวนี้ อันนี้ก็ได้สีขาวด้วยนะครับ สำหรับด้านท้ายนะครับคันนี้ก็ดูโดดเด่นนะครับด้วยตัวตัดขอบเป็นสีแดงนะครับสีแดงเงาวาวนะครับตัวนี้ สำหรับภายในนะครับก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับมีลวดลายนะครับตรงกลางเบาะนะครับ เป็นรูฉลุลายสวยนะครับตัวนี้ สำหรับภายในด้านหลังนะครับ ตัวเข็มขัดก็มีมาครบๆเลยนะครับ สำหรับคันนี้นะครับเลขไมล์นะครับเพียง สองหมื่นห้าพันสองร้อยสี่สิบแปด กิโลเท่านั้นเองนะครับจัดว่าไม่เยอะเลยนะครับสำหรับรถปี สองพันสิบแปด นะครับอ่าตอนนี้สังเกตนะครับมีตัว อี วี ขึ้นนะครับก็คือตอนนี้ใช้ระบบ ไฟฟ้านะครับผมจอดสตาร์ทอยู่เนี่ยเงียบกริบเลยนะครับเป็นระบบไฟฟ้านะครับซึ่งช่วยในการประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ พวงมาลัยเป็น multifunction นะครับสภาพพวงมาลัยนะครับใหม่เอี่ยมกริบนะครับตัวพวงมาลัยก็เก๋ไก๋นะครับมีตัว เป็นวัสดุมันวาวนะครับ แล้วก็มีสลับกับหนัง ตัวนี้ก็จะมีตัวปุ่มควบคุมเครื่องเสียงนะครับพร้อมด้วย ปุ่มรับสายวางสายโทรศัพท์นะครับ ตัวนี้ก็จะมีตัว cruise control นะครับตัวนี้จะใช้คู่กับตัว lane keeping ด้วยนะครับแล้วก็ตัว กะระยะนะครับตัวนี้จะเป็นกะระยะได้นะครับว่า ช่วยในการชะลอการชนนะครับถ้าเกิดเจอก็จะมีเรดาร์อยู่ด้านด้านบนนะครับตรงนี้เนี่ยจะมีขึ้นมานะครับ มากดช่วยได้นะครับ สำหรับวิทยุนะครับตัวนี้ก็จะเป็นวิทยุติดรถยนต์ของ Toyota เลยนะครับ ตัวนี้สามารถใช้งานได้นะครับ เนี่ยเหมือน มีแผนที่ Navigator นะครับติดให้มาครบๆเลยนะครับตัวนี้ ส่วนคันนี้นะครับก็จะมีตัว กล้องมองหลังนะครับ ติดให้มาด้วยเลยนะครับ เป็น built-in มาเลยนะครับ ตัวแอร์นะครับ สังเกตนะครับ ตัวแอร์ตัวแอร์ก็จะมีตัว เป็นควบคุมอุณหภูมินะครับ อิสระนะครับ แยกซ้ายขวานะครับ มีตัวนาโนด้วยนะครับ ตัวฟอกอากาศนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Eco นะครับ แต่ว่าเราจะให้ช่วยประหยัดพลังงานนะครับ ก็จะลด การใช้พลังงานมากเกินไปนะครับ แต่แอร์ก็จะเย็นน้อยลงนะครับ ตัวนี้ คอนโซลดูสวยงามนะครับหัวเกียร์นะครับ ดูสวยงามนะครับ ไม่ใหญ่ไม่สูงเกินไปมีครุบหนังอย่างสวยงามนะครับ เบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ก็จะมีตัวเบรกโฮมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีตัว อี วี Mode นะครับ สามารถกดปุ่มเลือกได้นะครับ ก็ค่อนข้างครบๆกันเลยนะครับ กระจกก็ได้เป็นแบบตัดแสงนะครับ อัตโนมัติ นะครับ มีตัวตัดแสงด้วยสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ หาอยู่นะครับ ตัวนี้ก็อย่าพลาดนะครับ ไม่ไม่ค่อยมีเข้ามานะครับ หายากสภาพดีๆ ไมล์น้อยๆอย่างนี้นะครับ ก็คันนี้เข้ามาแล้วนะครับ เป็น Toyota ซี เอช อาร์ นะครับ ตัวนี้ เป็นปี สองพันสิบแปด นะครับ เลขไมล์เนี่ยเพียง สองหมื่นห้าพันสองร้อยสี่สิบแปด กิโลเท่านั้นเองนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็ติดต่อเข้ามานะครับ ตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้เลยนะครับ ที่หัวข้อแล้วนะครับ ยังไงรบกวนกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ กดตรงกระดิ่งสั่นๆนะครับ ถึงเวลามีรถเข้ามาใหม่นะครับ ผมรีวิวเข้าไปจะไปแจ้งเตือนที่ลูกค้าทันทีเลยนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ